ตั้งแต่ผมกับนวลคบกันมาหลายปี นี่เป็นครั้งแรกที่นวลจะได้พบกับครอบครัวผม
พี่แผน
ไม่จ๊ะ
พ่อแม่พี่อ่ะต้องดีใจแน่เลยที่พี่กลับไปหา
ว่าแต่พ่อแม่จะหายโกรธผมหรือยังนะ
แล้วถ้าเผื่อเขารู้อ่ะว่าพี่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายอ่ะเขาต้องภูมิใจสุดๆแน่ๆเลยจ้ะ
เออจ้ะใช่จ้ะ
สวย
สมดี พี่ขอแนะนำและนี่ก็คือ
โอ้โห ทรงดีอ่ะ
โอ้ สวยอ่ะ
เนี่ยพิงค์น้องสาวผม ส่วนเนี่ยเพชรน้องชายผมเอง
โอ้โหทรงดีเปลี่ยนแม็กโหลดเตี้ยผมล้อ wide body ซะด้วยไปจัดทรงที่ไหนมาเนี่ยพี่
รีโวร้านไหนก็จัดได้ ส่วนนี้ก็
แกยังมีหน้า
กลับมาที่นี่อีกเหรอ
โถพ่อกับแม่ยังไม่หายโกรธผมอีกเหรอครับเนี่ยผมพาแฟนผมมาไหว้พ่อกับแม่ด้วย
สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะคุณแม่
แฟนเฟิร์นอะไรกัน
ว่าที่ลุงสะใภ้บ้านนี้
ต้องเป็นหนูพริ้งเท่านั้น
แต่ผมกับน้องนวลเนี่ยคือแบบ ส่วนเนี่ยก็ยายพริ้งแม่ค้าออนไลน์ผู้มั่งคั่งคู่มั่นที่พ่อแม่วางตัวให้แต่งงานกับผมเนี่ยแหละทำให้ผมต้องแอบหนีไปทำงานที่ชลบุรีจนพ่อแม่โกรธผมจนถึงป่านนี้
เจ้าเห็นอย่างนี้ฮะของคอยของคอยพังบัด darling มาเจอกันตั้งเดินเนี่ยสำบายดีบ่ I miss you อีหลีเด้ ถ้าผู้ใดมานำเด้
เนี่ยแม่กับพ่อพี่เองทำงานราชการแล้วโซนนั่นน่ะไอ้เพสเป็นช่างซ่อมรถอยู่ที่อู่น้องผิงทำงานอยู่ร้านเสริมสวยในเมืองอ่ะ งงแล้วสิ อ๋อพี่ลืมแนะนำไปเจ้าพลายแก้วมาน้อยแสนรู้ยอดกตัญญูที่มีเซนส์อย่างรู้เลขท้ายสามตัว แม้มันจะตายไปนานแล้วนะแต่ทุกเดือนอ่ะมันจะมอบโชคให้พ่อกับแม่อยู่เสมอไม่แปลกเลยที่พ่อแม่จะรักมันอย่างกับลูกในไส้รวมถึงทุกคนในบ้านด้วย
งานงวดเนี้ยนวลขอแจมด้วยนะจ๊ะ
อ่าเอาเลยจ้ะ
ยิ ทำเป็นออดออด innocent ฮะ มามิคือว่าไอซ้อมบทซ้อมบทไปเซอร์ TikTok นะจ๊ะ โอ้ ขอบคุณค่ะคุณแม่ โอ้ คือ
ทุกคน พี่แผนอะมัวแต่นอนขี้เซา เราไปขับรถเล่นกันดีกว่า
ไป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 
โห พี่นวลขับรถเก่งจังเลยอ่ะ
พี่ขับไม่เก่งหรอก แต่เนี่ยรถมันขับง่าย เกียร์ออโต้ด้วยนะ ลองขับไหมล่ะ
โห ขับง่ายจริงด้วยพี่นวล
แล้วเพลสล่ะ ไม่อยากลองขับดูบ้างเหรอ
ก็อยากขับนะ แต่ไม่อยากยืมคนอื่นเขาขับอ่ะ อยากมีเป็นของตัวเอง จะได้เอามารับจ็อบส่งอะไรในอู่ เป็นอาชีพเสริม ออกรถง่าย
ง่ายขนาดเนี้ยก็จัดไปเลยสิ
ไปไปไป
กาแฟหอมหอมหมึกย่างหอม
โอ้โหเด็ด
ไปออกรถกันดีกว่า
เฮ้ย
พี่แผนพี่นวลสอนฉันขับรถด้วยจ้า
ขับเก่งมากเลยจ้า
นี่ขายพวกพี่นั่งได้ไหม
พริงว่ายายนวลเนี่ย มันต้องเห็ดของใส่พี่แผนแน่ๆเลยจ้ะ
จะว่าไปเนี่ย พี่นวลกับพี่แผนเนี่ย ก็เข้ากันดีเนาะ
ใช่จ้า พี่นวลอ่ะ ใจดีใจดี ส่วนพี่แผนก็ ไม่พูดดีกว่าจ้ะ
น้องเขาแรงแรงเลยพูดแบบนี้ ว่าแต่มีความลับพี่แผนเล่าให้ฟังไหม
เพียบ
เอาเรื่องอะไรดีอ่ะ
อืมพี่แผนมีสาวๆเยอะ
ดาลิง <laughs> ลองซิมลูกสิ้นดึงดัง สุดยัมมี ที่พริงเฮ็ดแดจ้า
พี่ว่าพี่ไม่กินดีกว่า พี่แพ้ลูกชิ้น
พี่แผน ท่านไหนจ๊ะ
ก็เดี๋ยวของโปรดพี่เลย
ที่ภาคหนึ่งภาคสองยังกิน ภาคหนี่ก็ยังมากิน ต้องใส่ต้องเอ็กใส่ขนาดนั้นเลยบอ ก็แค่โกรธหมาบ่แม่นโกรธปู่ย่าตายายต้องโกรธกันให้หยัง
ไม่ใช่อย่างนั้น พ่อหัวแตกไม่ได้จมน้ำตัวเอง ผิงมันเยอะไปแล้ว ใจเย็นๆเอาพ่อลงก่อนเอาพ่อ
ใจดีๆมัน
คนแก่โดนขนาดนี้อันตรายมากเลยนะรีบพาขึ้นรถไปโรงพยาบาลเถอะจ้า
โอเคโอเคโอเคพ่อ
พี่พ่อที่ตายอยู่
กับข้าวกับข้า
หมึกย่างหอมหอมหอม
หลังจากที่พ่อปลอดภัย ครอบครัวเราก็ได้ลูกคนใหม่เพิ่มมาอีกคน นั่นก็คือน้องนวล และยังได้เจ้าแซดมาเป็นสมาชิกใหม่อีกด้วย
เป็นไงทุกคน รถผมเท่ไหมครับ
แฟนฉันเขาก็ออกรถเหมือนกันจ้า
เอาไว้ส่งผิงอ่ะ แล้วก็หารายได้เสริมด้วย
ขอบคุณนะลูกที่มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา
เป็นไงล่ะครับ ที่เด็ดแฟนผม แซบชนะใจคนทั้งครอบครัว เหมือนไฮลักซ์รีโว่ แซด Edition เลยไหมล่ะครับ
ไฮลักซ์ รีโว่ แซด Edition ใหม่ หน้าหล่อแต่งซิ่ง กระบะตัวจริงที่ใครก็มอง
ยังไม่จบนะครับ
รถพี่เท่จัง โมเครื่องมาหรือยังอะคะ
โมแล้วแต่ควันไม่ดำ เหมือนที่น้องๆสัญญกรรมมา แต่พี่
ไม่เหลือ
เบิ่งซ่องแล้วเนี่ย เผ็ดกะหล่ออีหลีเด้